อะไรของมัน
เขาสไตล์เขาไง
จะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ดิฉันเนี่ยใช้ประกวดร้องเพลง
นี่
แล้วก็ให้ทำให้ได้ตำแหน่งนักร้องดีเด่นมานะคะ
โอ้
และที่สำคัญเราเพลงนี้เนี่ยนะคะ จุดสำคัญของเพลงนี้ก็คือ feeling ในการร้องอารมณ์นี่ต้องแบบเต็มที่กับเพลงนี้
เต็มที่
อืม
โดยเฉพาะท่อนนี้สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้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 ทำไมทำไมไม่กินให้หมดฮะกินหมดสิ ทำไมไม่รู้จักประหยัดกินทิ้งกินขว้าง
ไอ้ไอ้ ไอตอนแรกฟังก็เคลิ้มดีละ เอาแต่เขาร้องไปยังไงบ้าง
เป็นเพลงที่ต้องใช้พลังเยอะ
อ่ะที่คือคือหนึ่งว่าก็คือว่าเนี่ยผิดเนื้อด้วยไง
อ่า
สุดท้ายไม่เท่านั้นชีวิตฉันก็จะให้หนูร้องว่าอะไรนะสุดท้าย
ชีวิตฉัน
สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้
เออแต่เมื่อกี้หนูไม่ได้ร้องแบบนี้เอ๊ะจะมา
อืม
ผิดไปท่อนหนึ่งแต่ไม่เป็นไรให้อภัยได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้คือ
ครับ
feeling หนูต้องไปใส่มากกว่านี้นะคะแล้วก็เพลงนี้หนูต้องฟังเยอะๆฟังแม่เมาร้องเยอะๆลูกนะคะเพลงนี้มันค่อนข้างยากอะค่ะ
แม่มา
คุณสุนารีครับคุณสุนารีครับ
เชิญต่อไปครับ
ปูเป้หนูเลือกเพลงยากมากนะลูกนะ
อืม
อืม
เสียงหนูดี
อืม
นะแต่ว่าอารมณ์มันเป็นอารมณ์ผู้ใหญ่
ดุเดือด
อืม
อารมณ์ผู้ใหญ่แล้วต้องสุดคืออารมณ์ต้องมาใหญ่เลยอะต้องเต็มแบบว่าเต็มที่อะ
อืม
เป็นเพลงยากทีเดียว
เพราะฉะนั้นบางทีเรายังเด็กเกินไปกับกับเพลงเรื่องของการเลือกเพลงต้องดูนะลูกนะ
เนี่ยหนูว่านะพิสุทธิ์นะที่เขาเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรป่ะหนูอาจจะไปฟังนักร้องคนอื่นมาไปฟังตัวอย่างคนอื่นมาเนี่ยหนูใส่ไปฟังนักร้องคนนี้มาเยอะเลยที่ร้องเลยสองมือกอบลงนะ ฟัง อย่าไปฟังเดี๋ยวมันจะติด
ไอ้เดี๋ยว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 
ไอ้นี่ไม่ได้กลับบ้านแน่
เดี๋ยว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 ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตขอเวลาแป๊บเดียวนะครับให้สุนารีกระทืบ
ลักษณะไม่ได้กลับบ้าน
อย่างนี้เขาเรียกว่าเลือกเพลงใหญ่กว่าตัว
อ่า
นะครับก็วิธีที่จะแก้ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนเพลงหรอกครับแต่กินให้ตัวมันใหญ่ๆ
เลือกเพลงใหญ่กว่าตัวเลือกเพลงใหญ่กว่าตัวอ่ะพี่อัน
เออ คุณอัน
คือเริ่มต้นมาเนี่ยเหมือนจะปูมาใหญ่ละคิดว่าเอาอยู่นะตอนแรกแต่ว่าก็คงจะตัวเล็กด้วยหมดแรงสำหรับตัวตัวอันเองอันมองว่าอันไม่ได้คาดหวังความสมบูรณ์แบบของการร้อง
อ่า
อืม
แต่สำคัญสุดของเพลงอารมณ์
อืม
เอาละไม่เป็นไร
ผ่านพ้นไปแล้วนะครับคนสุดท้ายของจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ช่วงหน้า
น้องเทียนไหวป่ะเนี่ยเมื่อกี้ผมแอบหันไปดูน้องเทียนน้องเทียนอยู่อย่างเงี้ย
ช่วงหน้ากลับมาฟังคนสุดท้ายของจังหวัดนครสวรรค์นะครับนำอยู่เจ็ดสิบห้าคะแนนแต่คะแนนเต็มคือ หนึ่งพัน
เออ
ถือว่านำไม่มากเดี๋ยวกลับมาครับสักครู่เดียวครับ
อืม กิ๊กดูสงครามเพลง
มาถึง ครับมาถึงคนสุดท้ายแล้วครับ
ใช่
ฝั่งนครราชสีมาได้ทำการร้องไปเรียบร้อยแล้ว
ร้องไปหมดแล้วนะฮะน้องปูเป้ร้องไปเมื่อสักครู่แล้วเราทำดีที่สุดแล้วเท่าที่นะฮะเท่าที่ทำได้นะครับ
พลังเสียงสุดยอด คนสุดท้ายของนครสวรรค์ครับน้องเทียนอายุสิบสองขวบ
อ่าสิบสองขวบอูเออต้องใช้ขนาดนี้นะเพราะเพราะสิบสองต้องขวบไปแหละ
ต้องใช้ขวบนะพอพอเด็กน้อยใช้คำว่าขวบ
อืม
จะนำเพลงของคุณฝนธนสุนทรชื่อเพลงว่าเพลงรักบ้านทุ่งมาฝากคณะกรรมการจะเป็นอย่างไรเชิญเลยครับน้องเทียน
บัวงามชูดอกออกบานสวาย ดอกเหี่ยวนอนไกว พลิ้วใบขยับขยม เขียดน้อยครางออดเห็นมาลายกอดกันกลม ตะวันก็หลบดวงจม หลังดงผักหอมสองคุ้ม วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนถูกตามย่ำคลอนย่ำน้ำเห็นดำตะคุมตะคุม แววกลองย่ำคำเสียงดังต่ำต่ำตุ้มตุ้ม ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสุมกองไฟไล่ยุง แอบมานั่งพิงหลังแนบชายตะลิ่งเพลงรักอ้อยอิง ลอยมาจากหายทุ่ง ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุง ร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง ลมรอยชอยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆลมอายคำนี้เงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคนสิลม หอบใครมาทิ้งสักคนสิ ลม
โอ้
พ่อกับแม่อย่างนี้เลย
นะ
นี่ไม่ได้กูไม่ได้อย่างนี้หรอก
เออ
เน่เน่เน่
มีพ่อแม่คนไหนเป็นนักร้องไหม
มีไหม
ไม่มีค่ะแต่ว่าคุณตาเป็นนักร้องค่ะ
โอ้คุณตาม
เหรอ
ค่ะอยู่อยู่กับทุนทองใจคุณตาเสียแล้วค่ะ
มาด้วยป่ะ โอ้คุณตาเสียแล้วฟังกรรมการอาจารย์ก่อนเลยไหม
เอาอาจารย์เลยอาจารย์เลยอาจารย์เป็นไงฮะ
อาจารย์นะอาจารย์นะ
ลูกเขาเสียงใสมากเลย
ครับ
อืม
ใสตามอายุของเขา
ครับ
อืม
แต่เพลงนะมันโตเกินอายุ เพลงเนี้ยลูกต้องไปฟังต้นฉบับเดิม
อืม
ซึ่งไม่ใช่ฝนธนสุนทร
อ๋อเหรอฮะเป็น
เอาเหรอฮะ
แต่คือพุ่มพวงดวงจันทร์เขาจะบอกถึงผู้หญิงสาว
เพลงของใครครับอาจารย์ ครับ
สาวนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่อายุสิบสองนะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่เด็ก
ไม่ใช่เด็ก นั่งเหงาเหงา นั่งเหงาเหงาอยู่ชายทุ่ง
อืม
พอมีลมโชยมาโดนแก้ม ก็นึกว่าโดนโดนจูบ
โอ้
แต่เสียงลูกเขาใสมากนะฮะ ยังมีเวลาพัฒนาไปอีกไกลมากเลย
อืม
อืมสุนารีฮะ
อืม คุณสุนารีครับ
ก็ น้องเขาร้องได้คือเหมาะสมกับอายุของเขาความน่ารักอ่ะก็คืออารมณ์จะออกมาแบบน่ารักน่ารักแต่ว่าจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกว่าต้นฉบับจริงๆมันก็จะบ่งบอกถึงความรู้สึกของสาวที่โตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
มีตอนท้ายลูกน่ารักดี
อืมจังหวะมัน
ที่ว่า ช่วยหอบ
อ่าฮะ
หอบใครมาสักคนสิลม
อืม
ตรงนี้ก็คือสื่อได้น่ารักมากๆหนูทำได้ดีแล้วล่ะลูกนะ
อืม อืม ท้ายเอาคุณอ่านก่อนคุณอ่านก่อน
อ้าวคุณอั๋นภูวนาถ
คือถ้าถ้าก่อนที่อาจารย์เจนภพกับกับพี่สุจะพูดเนี่ย
ครับ
อันว่าสำหรับอันนะมัน
อ่ะเอาสำหรับอ่านเลย
มันเพราะมันเพราะมากเลยอ่ะมันมันดีไม่รู้ว่าจะติอะไรเลยในความคิดอันนะ
อืม ครับ ครับ
ชอบไปหมดแต่คือรู้ว่าเป็นเด็กร้อง
อืม อ๋
อืม
เท่านั้นเอง
อ
คือต่อให้หลับตาก็รู้ว่าเด็กร้องนะฮะแต่ก็เป็นเด็กที่เก่งเก่งมาก
อืม
อืม
เก่งมากนะฮะปรบมือให้น้องนิดนึง นะฮะ คือคือ
สองนี่ไปได้อีกเยอะลูกเอ้ยอ่ะคุณชมพูครับ
คิดเหมือนกันนะฮะ ขอแนะนำว่าอย่างนี้จริง ๆ แล้วน้องร้องได้สมบูรณ์และ perfect แล้วเมื่อเทียบกับอายุ
ครับ อืม
ครับ
ต้องบอกว่าน้องเขาร้องแล้วทำให้คนฟังเนี่ยมีความสุขได้ เพราะเสียงเพราะ
อืม
หวานแล้วก็เนื้อเสียงแน่น
อืม
มีทั้งความคมความหวานความแน่นมีทุกอย่าง
อืม
สิ่งที่เขายังไม่มีซึ่งไม่ใช่ความผิด เพราะว่ามันคือเรื่องของจินตนาการตามภาพที่อาจารย์บอกเท่านั้นเองเมื่ออายุเพิ่มขึ้น
อืมอืม
มีประสบการณ์ชีวิตจริงถึงจะเข้าใจเรื่องพวกนั้นได้ดีขึ้น
อ่ะอย่างนั้นเรามาฟังคนที่โชคโชนกับชีวิตนะ
มา
นั่นแหละครับ
ครับ
ดิฉันไม่เถียง บอกตรงๆเลยว่าพี่ตั๊กเสียใจนะคะเสียใจที่จะเออแนะนำหนูในเพลงเพลงนี้พี่ตั๊กไม่สามารถแนะนำหนูได้เพราะว่าพี่ตั๊กเนี่ยจากเด็กหญิงแล้วก็ไปเป็นนางเลย
ทำไม เน่
อย่าเอาเยี่ยงอย่าง
คุณสงสารเขาไหมคุณสงสารน้องไหมน้องตั้งใจฟังคงมีอะไรดีๆ
เขาก็รออยากได้วิชาไอ้นี่ก็ไปรุ่น
คงจะมีความรู้
ไอเราก็ไม่เข้าใจว่าอารมณ์เด็กสาวเป็นยังไงนี่
โถ่เอ้ย
ตั๊กอะเห็นด้วยกับพี่ชมพูเพราะฟังตั้งใจฟังน้องเทียนร้องมากเลย
ฮะ อืม
น้องเทียน perfect มีเสียงที่
อืม
perfect หนูมีเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์แล้ว
อืม
จริงๆนะคะถามว่าเพลงนี้เนี่ยถ้าเกิดให้ร้อยเปอร์เซ็นต์หนูก็เหมือนทองกันแหละ
อืม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าอ่า
อ่า
นะคะ
เพราะนั้น จากฟังความเห็นของคณะกรรมการทุกคนนะครับจากคอมเมนต์ของเราจากอาจารย์ทุกท่านต้องพูดอย่างนั้นเลยกันแล้วกันนะฮะวันนี้มาให้ความรู้นะไม่ใช่มาร้องเพลงกันอย่างเดียวฟังอยู่ทั้งบ้านจริงๆไปพัฒนา
ครับ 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 เอาไปปรับตัวตัวเองก็ได้ท่านผู้ชมใช่
ถูกไหมเพราะแต่ละคนที่อยู่ตรงนี้นี่ถือว่าสุดยอดฝีมือแล้วทั้งนั้น
สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกๆคนคิดถึงความงดงามของภาษาเพลง
อืม
ถ้าไม่มีคนชื่อวิเชียรคำเจริญ
ครับ
เราจะไม่มีวันได้ยินเพลงภาษาสวยๆอย่างนี้กับเมโลดี้ทำนองที่งดงามคนอยู่เบื้องหลังที่เป็นครูเพลงสำคัญมากซึ่งเราต้องปรบมือให้
อย่างนี้ นะ
ช่วงหน้ากลับมาดูครับผลระหว่างนครราชสีมาและนครสวรรค์ใครจะเข้ารอบต่อไปในกิ๊กดู๋สงครามเพลงสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย Head and Shoulder Itchy Scalp Care โยเกิร์ตดัชชี่ เซเว่นอีเลฟเว่น สายไฟยูไนเต็ด สกาแคร์เพอร์เฟกครีม เอส พี เอฟ ห้าสิบ
อ่ะเดี๋ยวจะ
ช่วงสุดท้ายแล้วครับของรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับ
ประกาศผล ครับ
ถือว่าเป็นรอบใหม่ของเราเป็นการปะทะกันระหว่างจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้เราจะมาดูผลสรุปกันครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสำหรับผู้ชนะวันนี้นะครับจะได้รับ สองหมื่น จากมาม่า
ครับ
นะผู้แพ้ได้ไป หนึ่งหมื่น จากมาม่านะฮะ
และจะผู้ชนะก็จะผ่านเข้ารอบต่อไปเพื่อไปชิง ห้าแสน จากมาม่าเพื่อเอาไปพัฒนาชุมชนครับครับ
ชุมชนและน้องสุดท้ายของฝั่งผมนะครับน้องปูเป้นะฮะ คะแนนที่น้องปูเป้ทำได้คือ แปดร้อยห้าสิบห้าคะแนนคร
แปดร้อยห้าสิบัห้าคะแนนครับ
บ อ่าโอเคนะฮะรวมออกมาเป็น สองพันหกร้อยสามสิบห้า คะแนนครับ
คะแนนต่างกันอยู่เจ็ดสิบห้าคะแนนน้องเทียน
อืม อืม
ถ้าทำคะแนนเจ็ดร้อยแปดสิบคะแนน
อืม
เสมอแต่ถ้าเกินเจ็ดร้อยแปดสิบคะแนนนครสวรรค์เข้ารอบต่อไปและคะแนนของน้องเทียนคนสุดท้ายของนครสวรรค์คือ
อืม
เก้าร้อยยี่สิบห้าคะแนนครับ
เก้า สิบห้าคะแนนครับโอ้โห
เมื่อรวมกับคะแนนเดิมที่มีอยู่ครับรวมเป็น
อันนี้ออกมาเป็น
สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คะแนนผู้ชนะคือจังหวัดนครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์ครับ
ก็จะผ่านเข้าไปในรอบต่อไปนะครับพร้อมกับเงินรางวัล สองหมื่น บาทจากมาม่าครับ ถือว่านครราชสีมาร้องได้ดีนะครับแต่นี่เป็นการเปรียบเทียบนะครับบางทีอาจจะเจอ
อืม
อ้วนกว่ากระดูกมวยดีกว่าอะไรนิดหน่อย
สำหรับจังหวัดนครราชสีมานะครับรับไป หนึ่งหมื่น บาทจากมาม่าครับ
อ่าพี่เดียถ้าห้าแสนบาทไปถึงรอบสุดท้ายชนะเลิศมีไอเดียไหมว่าจะทำอะไรครับ
เราจะชนะ
ก็ไปช่วยเกี่ยวกับบ้านพักคนชราที่อบจ
บ้านพักคนชรา
นครสวรรค์ครับผม
นะฮะด้วยนะครับขอให้ได้ไปช่วยเหลือคนชราที่จังหวัดนครสวรรค์กันนะครับวันนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้งห้าท่านนะครับความรู้และความสนุกสนานจากท่านครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับ และขอขอบคุณทั้งสองอำเภอสองจังหวัดด้วยนะครับนครราชสีมาและนครสวรรค์ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ย้ำครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือสงครามรอบใหม่ของกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ขณะนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถติดต่อเข้ามาเพื่อนำอำเภอของท่านจังหวัดของท่านนักร้องดีๆของท่าน
อืม
มาเผยแพร่สิ่งดีงามของจังหวัดของท่านกันในรายการของเราและคว้ารางวัลกลับไปพัฒนาชุมชนด้วย
ใช่ ครับในวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่วันที่หน้านะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงครับสวัสดีคร
นะครับ สวัสดีครัั
บ
บ